จังหวัดนนทบุรีจัดพิธีทำบุญตักบาตรเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เมื่อเวลา 7:30 น.ที่วัดอุทยานอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนายสุธีทองแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี พระสงฆ์10 รูปเจริญพระพุทธมนต์จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ข้าราชการประชาชนร่วมตักบาตรพระสงฆ์และสามเณรจำนวน45 รูป สำหรับพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2566 ในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีและบำรุงขวัญเป็นกำลังใจให้พุทธศาสนิกชนที่เป็นพระสงฆ์นิกรภายใต้พระบรมโพธิสมภารได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นการส่งเสริมให้พระพุทธศาสนิกชนได้น้อมนำหลักธรรมและพิธีกรรมที่ดีงามเป็นการร่วมกันอนุรักษ์สืบทอดอย่างยั่งยืนชั่วรุ่นลูกและรุ่นหลานให้คงอยู่คู่ประเทศสืบไป News24 นิราชทิพย์ศรีรายงาน